7คำสำหรับคนขี้เกียจกับพี่เอ็ด 7 วิครับ คำที่1ครับคำว่าขี้เกียจคำนี้เนี่ยจริงๆความหมายของมันไปในทางลบโดยเฉพาะเมื่อคำว่าขี้เกียจอยู่แบบเดี่ยวๆคือคุณเป็นคนขี้เกียจเพียวๆเลยอ่ะก็คือคุณเป็นคน ไม่ค่อยมีประโยชน์อ่ะแต่ถ้าหากว่าคำว่าขี้เกียจเนี้ยไปรวมอยู่กับคำอื่นโดยเฉพาะคำว่าความคิดสร้างสรรค์เมื่อความขี้เกียจบวกกับความคิดสร้างสรรค์คุณจะได้คลื่นทุ่นแรงคุณจะได้สิ่งประดิษฐ์ยกตัวอย่างคุณขี้เกียจเดินและมีความคิดสร้างสรรค์คุณได้จักรยานคุณขี้เกียจขึ้นบันไดและมีความคิดสร้างสรรค์คุณได้บันไดเลื่อน คำที่2ครับคำว่าพรสวรรค์อันนี้โดยส่วนตัวผมคิดว่าพรสวรรค์คืออะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ใน DNA ของคุณแบบคุณเป็นคนตัวสูงคุณเป็นคนกระโดดสูงคุณเป็นคนร้องเพลงได้ดีในที่นี้เนี่ยรวมไปถึงสิ่งที่มันอยู่ในสมองของคุณคือไม่ใช่แค่ทางกายภาพอย่างเดียวนะเช่นว่าคุณเป็นคนคิดเลขเก่งคณิตศาสตร์คุณเก่งศิลปะหรือแม้แต่คุณเก่งภาษาอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือพรสวรรค์ของคุณที่มันอยู่ใน DNA ของคุณซึ่งเมื่อคุณมีพรสวรรค์แล้วเนี่ยคุณจะสามารถฝึกอะไรบางอย่างจากความเก่งระดับ A ไปสู่ระดับ B ได้เร็วกว่าคนอื่นเป็นข้อได้เปรียบ คำที่ 3 คำว่า creative คำนี้เนี่ยพอพูดออกมาในยุคนี้คนจะคิดไปถึงการใช้ creativity ในการทำคลิปทำวิดีโอทำสื่อแต่จริงๆแล้วคำว่า creative ของผมนะมันอยู่รอบๆตัวเรามันคือการเอาจินตนาการเอาความคิดสร้างสรรค์มาใช้เพื่อการแก้ปัญหายกตัวอย่างเช่นเสื้อที่ผมใส่อยู่เนี่ยนี่ก็มีความ creative อยู่ในนั้นคือเขาใช้ความคิดสร้างสรรค์ว่าทำยังไงจะทำให้เสื้อมันใส่สบายขึ้นเนื้อผ้ามันดีโปร่งแล้วก็ทนต่อการฉีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้เป็นเสื้อที่เราใส่อยู่ปัจจุบันนี้ลองคิดย้อนกลับไปสัก100 ปี200 ปีที่ผ้าอาจจะไม่ใช่อย่างนี้วิธีการทอไม่ใช่อย่างนี้แล้วก็ใส่อาจจะไม่ได้สบายอย่างนี้คุณมองไปรอบๆตัวขวดน้ำนี่ก็ใช่จักรยานที่คุณขี่เนี่ยก็ใช่รองเท้าที่คุณใส่อยู่คิดว่าสมัยก่อนคุณใส่รองเท้าแบบไหนกันนะพอเขาใช้ความคิดสร้างสรรค์ว่าเฮ้ยเราต้องการรองเท้าที่นุ่มขึ้นแฮะเราใช้อะไรดีล่ะเรามีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างมาทำให้มันนุ่มเดินแล้วมันสบายเท้านั่นแหละครับความคิดสร้างสรรค์ครีเอทีฟ คำที่4ครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอันนี้เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่ามันใช้ได้เฉพาะกับคนในรุ่น baby boomer หรือว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ผมนะคืออย่างนี้เราเห็นกันอยู่แล้วว่ามันมีคนที่เขาพยายามเป็นเดือนฝึกกันเป็นปีบางคนพยายามมาทั้งชีวิตเพื่ออะไรบางอย่างนะแล้วเขาก็มาแพ้ให้กับคนที่มีความพยายามมากกว่าอันนี้เป็นเคสที่ดีนะคือคุณเจอคนที่ทุ่มเทกว่าคุณแล้วคุณก็แพ้เขานั่นโอเคยอมรับได้แต่บางเคสมันเป็นการที่คุณไปเจอกับคนที่มีพรสวรรค์สูงกว่าคุณแล้วคุณก็พ่ายแพ้ให้กับเขาอันนี้อาจจะน่าเจ็บใจน้อยใจในโชคชะตาแต่ก็ยังยอมรับได้แต่สิ่งที่ยอมรับไม่ได้เลยแล้วมันมีอยู่จริงๆในปัจจุบันก็คือการที่คุณพ่ายแพ้ให้กับคนที่มีเส้นสายดีกว่าคุณคนที่ต้นทุนเขาดีกว่าคุณแค่นั้นเองมันทำให้ผมไม่ค่อยเชื่อในคำว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นซะทีเดียวและโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่การแข่งขันมันไม่ใช่แบบ local ละให้คุณลองคิดถึงว่าคุณเป็นคนที่พยายามฝึกเขียนโปรแกรมมาเป็นเดือนเป็นปีคุณคิดว่าเฮ้ยคุณเก่งแล้วล่ะแต่ว่าพอคุณเข้าไปสู่สนามเข้าไปสู่อุตสาหกรรมนั้นจริงๆคุณจะไปเจอกับชายชาวอินเดียคนหนึ่งที่เขารับค่าตัวในการเขียนโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งถูกกว่าคุณทำงานเร็วกว่าคุณ2เท่าแล้วคุณแข่งขันกับเขาไม่ได้ทั้งที่คุณพยายามมาแล้วเพราะตอนนี้การแข่งขันมันเป็นระดับ global แล้วครับเราไม่ได้แข่งแค่ในประเทศหรือกะลาครอบแคบๆเราแข่งกันทั้งโลกแล้วเพราะฉะนั้นบางทีความพยายามอย่างเดียวไม่พอผมเชื่อว่ายุคนี้ต้องพยายามด้วยและมีพรสวรรค์ด้วยถึงจะไปได้ไกล คำที่ 5 ครับคำว่าแรงบันดาลใจ อันเนี้ยส่วนตัวผมคิดว่ามันคือการที่คุณไปดูไปฟังไปสัมผัสอะไรมาบางอย่าง แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากเริ่มทำอะไรบางอย่างอยากเริ่มฝึกอะไรบางอย่างอยากเป็นอะไรบางอย่าง แล้วคุณเริ่มลงมือทำเพราะคุณมีแรงบันดาลใจ มันเป็นแรงที่ช่วยส่งในการออกตัวของคุณเหมือนเวลาที่นักวิ่งเขาวิ่งแล้วมันมีไอ้ที่เหยียบข้างหลังอะนึกออกไหมกรรมการยิงปืนหนึ่งสองสามปั้งแล้วคุณพุ่งไปฟู่ข้างหน้าเพียงแต่ปัญหาคือมันช่วยให้คุณออกตัวได้จริง แต่ว่าไอ้ทางที่คุณวิ่งไปอ่ะมันถูกหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะยกตัวอย่างเช่นตอนม2ม3มั้งผมอ่านการ์ตูนเรื่องสแลมดังแล้วมันมีแรงบันดาลใจอยากจะเล่นบาสขึ้นมาแต่เล่นเท่าไหร่ก็ไม่เก่งคือผมไม่ได้มีพรสวรรค์ในการเล่นกีฬานึกออกไหมเล่นมันก็ได้อยู่แค่นั้นนะ คำที่ 6 ครับคำว่า passion อันเนี้ยสำหรับผมนะมันคือความหลงใหลความลุ่มหลง มันเป็นแรงคนละแบบกับแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจช่วยในการออกตัวแต่ passion เนี่ยเป็นเหมือนพลังงานที่ช่วยเพิ่ม stamina ให้คุณสำหรับเวลาที่คุณต้องฝึกต้องอดทนทำอะไรบางอย่าง มันจะทำให้คุณถึกขึ้น คุณสามารถทนต่อการฝึกได้หลายชั่วโมงมากขึ้นกว่าคนที่เขาไม่มี passion ในเรื่องนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นผมชอบเล่นเกม ผมสามารถเล่นได้วันละ8ชั่วโมง10ชั่วโมงเพราะผมมี passion เล่นแล้วมันสนุกเล่นแล้วมันหลงใหลลุ่มหลงมันแต่ถามว่าผมเล่นแล้วเก่งหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะผมเป็นคนเล่นเกมห่วยเล่นอะไรก็ได้ rank แบบจาก5คะแนนผมอาจจะได้สัก2คะแนนทุกเกมแต่ชอบเล่นมี passion แต่ไม่ได้มีพรสวรรค์ในเรื่องเกมเลย คำที่ 7 ครับ 7 วิคำว่า 7 วิที่เป็นคำสร้อยในชื่อของผมนะคือพี่เอ7วิที่คนรู้จักกันนะจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าพูดให้เอาหล่อนะมันคือการที่คุณจะต้องดึงความสนใจของคนดูเอาไว้กับคุณให้ได้ภายใน 7 วินาทีแรกเพราะว่าถ้าคุณทำไม่ได้แล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ดูคลิปของคุณอันนี้คือพูดที่ดูหล่อแต่ความเป็นจริงแล้วมันเกิดจากความผิดพลาดครับเพราะว่าถ้าย้อนกลับไป 7 ปี 6 ปีที่แล้วคือมันมีแอปพลิเคชันหนึ่งชื่อว่า Y ดังในต่างประเทศแล้วก็ผมคิดว่าเอ้ยมันน่าจะเข้าเมืองไทยโดยที่แอปนี้เนี่ยมันเหมือนกับ TikTok เขาให้อัปโหลดวิดีโอได้แค่คนละ6วินาทีเท่านั้นคือผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเข้ามาดังในเมืองไทยมั้งผมก็เลยตั้งชื่อตัวเองว่า PS 6วิแต่เดชบุญครับคือแอปนี้มันไม่เข้ามาดังในเมืองไทยผมก็เลยคิดว่าเออไหนๆก็มันไม่ได้ใช้อยู่แล้วก็เปลี่ยนจาก PS 6วิให้มันเป็นคำคล้องจองแล้วกันคนไทยชอบคำคล้องจองก็เป็น PS 7วิแค่นั้นเองมันคือความผิดพลาดครับ